หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรภัณฑ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่ม ใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร85จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก GS Agrotech อำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
DY อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิบอินซอยครับ
ร้านอตกสุพรสุขเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านชัยพฤกษ์ศรีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแตะไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเวลโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหัวคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน AAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนมิตรการเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า เขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆ คุณภาพได้ใจ ใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจ ใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับบางส่วนนะครับนะจากทั่วประเทศนะครับยืนยันนะขายดีทุกฤดูกาลเพาะปลูกนะพี่น้องเกษตรกรนะเอาไปใช้แล้วติดใจซื้อซ้ำนะใช้กันทุกฤดูกาลเพาะปลูกเลยนะครับนะก็นี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler นะครับนะไม่มีสารเติมเต็มนะ50 กิโลกรัมเต็มกระสอบเนื้อปุ๋ยล้วนๆไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับนะนี่คือบริษัทยิบอินซอยนะครับนำเข้ามานะครับนะก็นะก้าวเข้าสู่ปีที่100อย่างเต็มภาคภูมินะครับโดยการอุ้มชูจากพี่น้องเกษตรกรกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นกับเรานะครับนะปุ๋ยตราหัวคนป่านะ ไปดูข่าวของเรากันต่อ ข่าวนี้เนี่ย นะท่านผู้ฟัง นะพี่ทิพย์ เขาบอกว่านะ ปีเนี้ย 2568เนี่ยนะ ผู้หญิงเนี่ย เลือกที่จะนอนกับหุ่นยนต์มากกว่าผู้ชายแท้ๆนะท่านผู้ฟังครับ เอา ไงเป็นงั้นล่ะนะแม่มึง <laughs> เขาบอกว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยยุคนี้เนี่ยอาจจะเริ่มหลงรักเครื่องจักรนะมากกว่าคนจริงๆแล้ว ไปดูกันหน่อย เวรแล้วคราวนี้เราอะ <laughs> ยังหาเมียยากๆอยู่ <laughs> ใช่ไหมพี่ดิษ นี่โลกออนไลน์มีการแชร์บทความของเดอะซันครับสื่อชื่อดังของอังกฤษที่เคยสัมภาษณ์ดร.เอียนเพียสัน ดร.เอียนเนี่ยแกเป็นนักทำนายอนาคตวิทยานะครับ นะไม่ใช่หมอดูนะวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับขอข้อมูลมาวิเคราะห์ เขาทำนายเอาไว้ เมื่อปี 2559 นะครับ 2559 กี่ปีแล้วล่ะ เขาบอกว่าเนี่ยปีเนี่ยนะมาถึงแล้ว 2568 ผู้หญิง จะทิ้งผู้ชาย เพื่อไปมีเพศสัมพันธ์กับหุ่นยนต์มากขึ้น แล้วก็อาจจะเริ่มหลงรักเครื่องจักรเหล่านี้นะจนที่สุดแล้วจะกลายเป็นเรื่องปกตินะครับ ดร.เอียนแกก็บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีต่อๆไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเซ็กทอยเนี่ยนะ ของเทียมอะไรพวกนี้นะของเทียมทางเพศเนี่ยเคยเป็นสิ่งต้องห้ามแต่ว่าตอนนี้นิตยสารผู้หญิงเนี่ยเต็มไปด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ แล้วอีกไม่นานเนี่ย การมีเพศสัมพันธ์ด้วยหุ่นยนต์เนี่ย จะได้รับความนิยมในหมู่ผู้หญิงมากกว่าการดูหนังโป๊ ในความเป็นจริงเขาคาดการณ์นะบอกว่าภายในปี 2050 นะปีคริสตศักราช 2050 เนี่ยครับ ปีนี้ 25 นะ ปีนี้ 2025 ก็คืออีก 25 ปี การมีเพศสัมพันธ์กับ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติกว่าการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะครับ เมื่อ AI มันพัฒนาขึ้นนะไอระบบปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมและทางความรู้สึกเนี่ยคนเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเพื่อนและพัฒนาความผูกพันกับหุ่นยนต์ สร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงความรู้สึกรังเกียจก็จะเริ่มหายไปดังนั้นใครก็ตามที่มองว่าเรื่องนี้ไร้สาระ ก็ต้องดูเรื่องราวของเดวิดมิลส์ พ่อม่ายผู้หย่าร้างเขาเปิดใจเกี่ยวกับชีวิตของเขากับท็อฟฟี่ ท็อฟฟี่นี่คือตุ๊กตายาง นะที่เขาซื้อมานะครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน โดยเขาก็บอกว่านะมีความสัมพันธ์นะกับตุ๊กตายางเนี่ยมา2 ปีแล้ว นะแล้วเขาก็ประสบกับประสบการณ์ทางเพศที่ไม่เคยจะมี นะครับ นะ ไม่เคยรู้สึกดีอย่างเงี้ยว่างั้นนะ <laughs> โอ้ยโอ้ย อันนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ วิเคราะห์จริงๆแล้วมีความเป็นไปได้จริงๆนะครับ นะ AI เดี๋ยวนี้นี่เอาคือมันยังไม่เป็นตัวเป็นตนยังไม่อะไรเนาะแต่ที่เราเห็นเนี่ยนะ ตาม Facebook ตามอะไรพวกนี้ที่เขาเอาเสียงเอาหน้าเอาตาไปตัดต่อใส่ขนาดรูปคนตายนะครับนะรูปคนตายนะก็เอามาใส่สีสันใส่เพลงขยับปากร้องเพลงได้ด้วย อะไรแบบนี้แล้วก็เนียนขึ้นเนียนขึ้นด้วยนะ <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้ามันเป็น ประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ขึ้นได้นะครับที่มันคล้ายๆกับมนุษย์มากขึ้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วทำไงดีเนี่ยพิทิศพวกเราเนี่ย เอานะ มีหุ่นยนต์ผู้ชายได้มันก็ต้องมีหุ่นยนต์ผู้หญิงมั่งเซ <laughs> เนาะ นะครับมามันต้องมี นะครับ มันต้องมี จะให้ลำเอียงกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้หรอก <laughs> ว่ากันไป นะ 14:50 น.นะครับนี่ก็สาวโรงงานร้องขอความเป็นธรรม คนขับรถบรรทุกโยนเชือกรัดของโยนมาเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่เธอขับผ่านครับมอเตอร์ไซค์ล้ม เจ็บอะเด้คราวเนี้ย นะกระดูกหัวเข่าร้าวเลยกระแทกพื้นซีเมนต์นะ ทำงานทำการไม่ได้คู่กรณีก็ไม่รับผิดชอบด้วย ที่สำนักงานเพจสายไหมต้องรอด นางสาวจามรี ระรวยชื่นอายุ 47 ปี นะเป็นสาวโรงงานนะครับก็เข้าร้องทุกข์กับเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจ หลังถูกคนขับรถบรรทุกสุดชุ่ยครับโยนเชือกรัดของข้ามรถบรรทุกมาอีกฝั่งหนึ่ง ของรถ ปรากฏว่าเชือกมันมาเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองที่ขับมาเนี่ยล้มได้รับบาดเจ็บ ไร้การเยียวยาคดีก็ไม่มีความคืบหน้า นางสาวจามารีเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 13 ธันวาเนี่ยประมาณสักบ่าย 3ตัวนี้ก็เพิ่งเลิกงาน ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตอดกลับบ้าน ทันทีที่มาถึงถนนนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินตำบลคลองจิกอยุธยาเนี่ยนะ ก็เห็นว่ามีรถบรรทุกพ่วงขนาด 18 ล้อเขาจอดอยู่ริมถนนตนเองก็ขับเลี่ยงๆเบี่ยงๆออกมา ปรากฏว่าจู่ๆคนขับรถเขาโยนเชือกรัดของข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถ ทำให้เชือกเนี่ยมาเกี่ยวเข้าที่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ตนเองรถก็เลยเสียหลักล้มลง หน้ากระแทกพื้นนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะขยับไม่ได้เลย ชาวบ้านแถวนั้นโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มารับส่งโรงพยาบาล โดยแพทย์ก็ระบุนะบอกว่ามีแผลฉีกขาดบริเวณเปลือกตาข้างขวา ใบหน้าฟกช้ำบวมเขียวกระดูกหัวเข่าร้าวต้องเข้าเฝือก จากเหตุการณ์นี้ทำให้ไม่สามารถไปทำงานได้ และก็สูญเสียรายได้ เพราะว่าตนเองเนี่ย เป็นลูกจ้างรายวัน วันไหนไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้รับค่าจ้างว่าอย่างนั้นส่วนคู่กรณีเขาก็ปัดความรับผิดชอบ คนขับรถบรรทุกก็โยนให้บริษัทประกันเป็นผู้รับผิดชอบเท่านั้น ทางประกันก็แจ้งเพียงว่าต้องรอให้ตนเองรักษาหายดีก่อนแล้วค่อยเอาใบเสร็จทุกอย่างมาให้ ถึงจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ได้แต่ถ้าจะเอาตอนนี้ก็จะได้รับเงินเพียงแค่ไม่เกิน 5,000 บาทเท่านั้นตนเองรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะตนเองต้องสำรองค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่าเดินทางไป โรงพยาบาลรวมแล้วกว่าหลายพันบาทก็ยิ่งอยากที่จะให้คู่กรณีเนี่ย มีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้นะ ทางด้านนายเอกภพบอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปยังผู้กำกับโรงพักบางปะอินเพื่อเร่งรัด ให้พนักงานสอบสวนเรียกคู่กรณีมาพูดคุยแล้วก็เยียวยาค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเพราะว่า ผู้เสียหายเนี่ยเขารับจ้างรายวันนะเนาะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาขาดรายได้ของเขาไม่รู้กี่วันเลยนะเนี่ยยาวเลยล่ะ นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะจะเป็นข่าวซวยจะเป็นอะไรหรือเปล่า นะอยู่ตั้งนานมันก็ไม่โยนครับ <laughs> พอขับไปถึงแล้วมันโยนเลยเจ้า นะ อ่ะใครก็แล้วแต่นะฟังแล้วไม่ว่าจะทำอะไรนะก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ นี่ก็นักเรียนโอดครวญแล้วครับ โรงเรียนชื่อดังเข้มเหลือเกินเรื่องกฎของทรงผมเนี่ยนะครับไม่ผ่านกฎนี้เขาก็ไม่ให้บัตรเข้าสอบ ทำไม่ได้ก็โน่นออกไปเรียนกศน.โอ้โหครู <laughs> อะไรจะขนาดนั้นล่ะนะไปดูกันหน่อยเรื่องราวข่าวนี้เพจนักเรียนเลวเขามีการโพสต์ข้อความผ่าน X นะครับ Twitter โดยเขาก็บอกว่า เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนประจำอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ออกกฎบังคับทรงผมอย่างเข้มงวด ส่งผลให้นักเรียนบางส่วนถูกปฏิเสธการเข้าสอบกลางภาคนะครับ ผู้ร้องเรียนก็เปิดเผยบอกว่า กฎกำหนดว่านักเรียนชายต้องตัดผมทรงนักเรียนหรือรองทรงสูงความยาวไม่เกิน5เซนติเมตร และด้านหน้าสั้นเหนือคิ้ว2เซนติเมตรหากผิดระเบียบจะไม่ได้รับบัตรอนุญาตเข้าห้องสอบ1สัปดาห์ก่อนสอบนักเรียนทุกคนต้องเข้ารับการตรวจทรงผม ถ้าหากว่าผ่านก็จะได้รับบัตรพร้อมลายมือชื่อของครูที่ปรึกษาและหัวหน้าระดับชั้น หากไม่ผ่านก็ต้องตัดผมใหม่ และก็ขอสอบย้อนหลัง ทำให้นักเรียนบางคนเสียสิทธิ์เข้าสอบในวันจริง ผู้ร้องเรียนเขาก็เปิดเผยว่ากฎเนี้ยเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่นักเรียนมาก่อนแต่ผู้บริหารโรงเรียนชี้แจงผ่านอินสตาแกรม บอกว่ากฎระเบียบดังกล่าวผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมร่วมของผู้ปกครองแล้ว นะครับ ผ่านผู้ปกครองแล้วแต่ไม่รู้ว่าที่ประชุมมีนักเรียนเขาประชุมด้วยหรือเปล่านะ <laughs> อย่างไรก็ตามผู้ร้องเรียนเขาบอกว่านักเรียนไม่มีใครกล้าแสดงออกในเรื่องการคัดค้านอย่างเปิดเผยเพราะกลัวถูกเรียกผู้ปกครองมาพบฝ่ายปกครอง ก่อนหน้านี้เคยมีผู้เห็นแย้งแต่ถูกครูเขาว่ากล่าวหน้าเสาธงเลยนะประกาศหน้าเสาธงเลยหากใครทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็ออกไปเรียนกศน.นุ่น ทั้งนี้เนี่ยผู้ร้องเรียนยืนยันนะว่ามีภาพหลักฐานการถูกตัดผมและบัตรเข้าสอบแต่ขอสงวนไว้ไม่ให้เปิดเผยรวมถึงชื่อของโรงเรียน หวั่นจะถูกกดดันจากโรงเรียนและฝ่ายบริหารและขอเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการพิจารณายกเลิกกฎการบังคับทรงผมเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของนักเรียน เขายังไม่ยกเลิกอีกเหรอ <laughs> เลิกไปตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับนะตอนนี้เราก็จะเห็นนักเรียน นะตัดรองทรงกันเยอะ นะครับเยอะขึ้น ก็ดีแต่เอาจริงๆนะเห็นบางคนมันก็ไว้ยาวเกินจริงๆนะขนาดเขาผ่อนปลนกฎแล้วนะเนี่ยบ้านเราเนี่ย นะครับมันก็ยังยาวเกินเนี่ย นะครับ ก็คือรองทรงเนี่ยมันตัดแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะยาวแล้วมันจะยาวบ่อยไงมันจะยาวไว นั้นมันต้องตัดบ่อยๆไม่งั้นมันก็จะลุงลัง นะครับนะเนี่ยแล้วเราก็เอาจริงๆนะ เราก็ดูความเหมาะสมของเราด้วยรองทรงนี่ก็หล่อแล้วนะ บ้านเราเรียกแรงเงาเหรอใช่ไหม นะแรงเงาแล้วถ้า เป็นเด็กกรุงเทพก็จะเรียกว่าทรงอเมริกันเหมือนกันนะลองหวีแรงเงาทรงเดียวกันนั่นแหละ มันก็หล่อนะตามภาษาเด็กๆสาวกรี๊ดแล้วเงี้ยเนี่ยมันจำเป็นเนี่ยต้องไปให้มันยาวเฟ้ยจนรุงรังหรอกนะครับ นะ หนวดก็กำลังจะขึ้นก็ไม่ค่อยจะโกนกันด้วย <laughs> อันนี้มันเกินไปนะไอ้หนูน้อย นะครับเราดูดีเนี่ยตามวัยของเราเนี่ย นะครับและเอาจริงๆอ่ะผ่อนปลนขึ้นเยอะนะให้ตัดรองทรงได้เนี่ยรองทรงสูงนะ ไม่ใช่รองทรงธรรมดานะรองทรงสูงนะครับ ไม่เกิน5 เซนนี่ก็โอเคนะครับหล่อแล้วนะ มันไม่ได้หัวเกรียนเกินไปนะครับ นะแล้วก็รู้อยู่นะวันถ้าส่วนใหญ่เนี่ยครูจะตรวจทรงผมวันจันทร์ใช่ไหมล่ะ มีเวลาวันหยุด2 วันน่ะ ก็ไปตัดซะน้อยนะครับไม่ใช่รอจนตรวจเขาแงบหน่อยก็โวยวาย อะไรแบบนี้นะครับ ตัวเราเราก็ทำให้ดูดีได้นะครับ นะไม่ต้องไป เอาอะไรกับใจตัวเองมากเกินนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีกฎอะไรของมัน นะครับอันนี้ก็ผ่อนปลนเยอะแล้วนะเนี่ย นะครับ นะก็ได้อยู่นะครับลองทรงสูงเนี่ย
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ